เอา ก็กราบสบายดี ผู้ที่มักในสายลมเย็นเนาะ วันนี้ก็ ส่งงานอีก หนึ่งอันหนึ่งงานเนาะ เตรียมออกเดินทางเพิ่งแล้วมันหมาดพี่น้องเอ้ย ที่หายไปหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปกะนี่แหละ <laughs> ติดงานเนี่ย กำลังเร่งมือให้ เอา กะพร้อมส่งพี่น้อง งาน เนาะ จะเป็นสุดถังกลม อาลู เนาะ กะรายละเอียดกะ เหมือนเดิมคือเก่าเหมือนเดิม เส้นเก่าเส้นเดิมกะ เนาะ เป็นสุดค้อนของ M100 มาบวกกับถังกลม MC อาสิประมาณนี้ เนาะ เตรียมออกเดินทางพี่น้องปลายทางคือไชยบุรี เนาะอันนี้ก็ ทุกอย่างก็สมบูรณ์ เรียบร้อยเนาะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เอามา รีวิวให้เบิ่งบอดี้ให้เบิ่งหยังต่างๆเนาะ ก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง ลูกค้าผู้เพิ่นมักถังใหญ่ๆก็ แล้วแต่ <laughs> ความมักความชอบไผมัน เนาะ เอา ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เนาะ คือเก่าเหมือนเดิม อันนี้ก็คือกันสั่นเฮา เนาะคือเก่า บ่มีปัญหากับระบบกันสั่นเนาะเอา เตรียมออกเดินทางพี่น้องบัดนี้ถือว่าทุกอย่างกะระบบทุกอย่างกะโอเคเนาะ พูดละ เอา สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ ได้ จองคิวไว้นำเฮากะ เนาะ ใจเย็นๆถ่าเนาะทั้งเฮากะได้ <laughs> เร่งมือเนาะกำลังเร่งมือให้เนาะใจเย็นๆถ่าน้อยนึง เนาะเพราะว่าหนึ่งอันนี่กะใช้เวลาอยู่เนาะ มันก็ใช้เวลาอยู่ เฮากะ เฮ็ดคนเดียวหั้นนะ เฮ็ดคนเดียวกะมันก็เวลามันก็เนาะ ทุกอย่างมันก็ เพื่อสิแล้วก็บ่แม่นง่ายเนาะก็ค่อยไปตามคิวเรื่อยๆเนาะมันก็ทยอยไปเรื่อยๆ เอาก็มีแต่ฝากไว้ส่ำนั้น <laughs> พี่น้องผู้ที่เพิ่นจองคิวนำหั้นนะ เนาะ ก็ คอยทยอยออกไปเรื่อยๆเนาะกำลังเร่งมือให้ใจเย็นๆเนาะ เอามีแต่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เรียบร้อยออกเตรียมออกเดินทางแล้ว ปลายทางก็ไชยบุรี เนาะ นี่แหละ ก็ บ่มีหยังหลายแต่มีแต่ประมาณนี้แหละ เอา ความตรงความเที่ยงก็ได้ให้เบิ่ง ประมาณนี้ เที่ยงตรงบ่จั่งนั้นจั่งซี้เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ ความตรงก็ได้ ตรงเที่ยงเนาะ แต่ว่าค่อนข้างมีน้ำหนัก <laughs> อยากได้ตัวใหญ่ก็ แลกมาด้วย การแบกน้ำหนัก โอ้มันบ่3 โลพู้นบ่นี่3 โลปลายพู้นพี่น้องเอ้ย ความหนักนะ <coughs> เอ้ามีแต่ไว้ส่ำนี้แหล้วพี่น้อง เนาะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆมื้อนี้ก็ได้ เอา เดี๋ยวพ้อกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าเนาะบ่ได้ลงคลิปโดนเติบแล้วเพราะว่าก็ติดงานเร่งงานกำลังเร่งงานให้อยู่เนาะ เอาขอขอบใจ